ดูคุณสิมีแค่บริษัทเล็กแค่เนี้ยแถมมีที่น่าเกลียด
หุบปาก
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
ไฮวัซัน
เอาไอ้ ลมอะไรพัดมาเนี่ย
ได้ข่าวว่าเปิดบริษัทใหม่ก็เลยมาดูหน่อย
เชิญนั่งก่อนสิ
พูดก็พูดเถอะนะว่าซ่าน ห้องคุณมันไม่เล็กไปหน่อยเหรอ
ห้องทำงานผมพออยู่ได้ก็พอแล้วคุณ ช่วงนี้คุณงานยุ่งเหรอ
นี่ค่ะ เอกสารที่คุณต้องเซ็น
นี่นิ้งภรรยาผม
อ๋อ ฉันพอรู้จัก นี่อายใช่ปะ ว่าซ่านพูดถึงเรื่องคุณให้ฉันฟังเยอะเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ฮะภรรยา เก่งดีๆว่าซ่าน เอาเลขามาทำเมีย ประหยัดดี
ภรรยาผมบอกอยู่บ้านแล้วมันเบื่อนะคุณ ผมก็เลยให้มาช่วยที่บริษัท
ใช่เหรอ นี่มันไม่ใช่รสนิยมคุณเลยนี่
ทำไม รสนิยมผมมันเป็นยังไง
ก็เมื่อก่อนน่ะ คุณเป็นที่หมายปองของผู้หญิงหลายคน แต่มาดูตอนนี้สิ คุณเปลี่ยนไปมากเลยนะ ตาคุณน่าจะบกพร่องนะ
ที่รักคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวไปก่อนนะคะ
รอก่อนที่รักใช่ผมเปลี่ยน แต่คุณนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะนิสัยชอบดูถูกคนอื่นมันน่ารำคาญ
ว่าซ่านนี่แกด่าใคร
แล้วคุณคิดว่าผมด่าใคร
คุณพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ เมื่อก่อนนะฉันไม่มีอะไร แต่ดูตอนนี้สิ ฉันมีเงิน ดูคุณสิ มีแค่บริษัทเล็กแค่เนี้ย แถมมีที่น่าเกลียด
หุบปาก ด่าผมด่าได้คุณมีสิทธิ์อะไรมาด่าภรรยาผม ตอนผมลำบากอ่ะเขาอยู่เคียงข้างจนผมมีทุกวันนี้ดูของที่คุณใช้สิ แต่ละอย่างอ่ะ คุณซื้อด้วยเงินคุณหรือเปล่า พูดก็พูดเถอะ กระเป๋าใบเนี้ย ไม่เห็นเหมือนของคุณเลย ของปลอมเลยสิ ยังมีหน้ากล้าว่าคนอื่น
แกว่าใครฮะ
ก็คุณไงจะใครอีก เงินผมก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่หรอกนะ อาจจะไม่ได้ครึ่งหนึ่งของคุณแต่ถ้าภรรยาผมอยากไปไหนอ่ะผมพร้อมที่จะพาไปเสมอแล้วคุณล่ะหน้าขำตอนเนี้ยอะไรอะไรมันก็พัฒนาขึ้นเยอะแล้วนะคุณลองไปตรวจดูบ้างเผื่อมีปัญหาทางจิต
อะไรนะคะ ว่าสั้น
เชิญผมไม่ไปส่งนะ
ที่รัก ฉันไม่เคยเห็นคุณโกรธขนาดนี้เลยนะคะ
ที่รักผมมันนิสัยดีแต่กับแค่บางคนเท่านั้นนะ